ผู้เขียนบทความลงในหนังสือพิมพ์วอชิงตันโพสต์ของสหรัฐชี้ว่าสมรภูมิสงครามกลางเมืองในซีเรียของเมืองอเลปโปขณะนี้เปรียบเสมือนสงครามโลกขนาดเล็กค่ะ ฝ่ายรัฐบาลซีเรียและรัสเซียที่เป็นพันธมิตรโหมการโจมตีทางอากาศภายในเมืองอเลปโปภาคเหนือของซีเรีย ซึ่งก่อนสงครามกลางเมืองซีเรียอุบัติขึ้นเกือบ 5 ปีก่อนนั้น อเลปโปคือเมืองศูนย์กลางทางการค้าและเมืองใหญ่ที่สุดของซีเรีย เมื่อสงครามเกิดฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายกบฏต่างยึดครองพื้นที่และตรึงกำลังไว้คนละส่วนมานานนับปี หนังสือพิมพ์วอชิงตันโพสต์ระบุด้วยว่าสงครามกลางเมืองซีเรียนั้นรู้กันมานานแล้วว่าได้กลายเป็นสงครามตัวแทนหรือ proxy war โดยชาติอภิมหาอำนาจโลกอย่างสหรัฐสนับสนุนฝ่ายกบฏ แต่รัสเซียเข้าสนับสนุนฝ่ายรัฐบาล พร้อมชี้ว่าไม่เคยมีความน่าหวาดกลัวหรือซับซ้อน จนกระทั่งฝ่ายรัฐบาลเปิดฉากโหมการโจมตีทางอากาศ และบุกทางภาคพื้นดินเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่แล้ว ซึ่งเปรียบเสมือนสงครามโลกขนาดเล็กที่อาจจะบานปลายกลายเป็นสงครามขนาดใหญ่ค่ะ